น้องน้ำกลัวพ่อตกไก่
อ้อมไหม
แล้วก็มาใกล้ๆเลย
ใช่ไหม
มันไม่แข็งมัน
เพราะว่ามันแก่ยาก
หอยใหญ่มาก น้องน้ำเคยโดนหมัดบาดมือตอนล้มอ่ะ
อืม
เจ็บมาก
ร้อนนะลูกหนูเป็นเด็กขี้ร้อนนะคน แล้วก็
อันนี้เสร็จไปนอนนะลูกนะ
โอ้ทุเรียนมันไม่ออกไม่อ่อนมันไม่สุกก่อนเลย
อะไร
ฮะ อืม
ไม่เรียน
ตัดเอาไม่เอาให้ป๊าป๊าไปตัดคลิปเอา
พ่ออยากได้คลิปเหรอ
ใช่หาเผื่อได้ตังค์ลูกเผื่อหาเงินได้
ได้ไหม
ฮะ
ได้แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้มันได้100
ได้
เหรียญต่อเดือน
ได้ใช่ไหม
ตอนนี้เหรียญวิ่งแค่เหรียญเดียวเอง
เออ
พอเหรียญเดียวปุ๊บเขาไม่โอนตังค์ให้เพราะว่ามันต้อง100 เหรียญต่อเดือน
เนี่ย ต้องยกมือขอให้พ่อได้100 เหรียญต่อเดือนนะขั้นต่ำ
พ่อ
คือ100
ได้ร้อย
เหรียญต่อเหรียญ
เหรียญต่อเดือน
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็คือ
ให้เหรียญเยอะ
ได้เพราะเรา
2,500ได้3,500ถ้า100 เหรียญนะ
อืมเพราะเราจะได้มีตังค์หาช่องทางเพิ่มเข้าใจหรือยังทำไมต้องทำคลิปลูกเพราะว่าเราต้องหาตังค์
หาตังค์เยอะๆพ่อให้พ่อจะเอาเงินเยอะไหม
ได้200-300 เหรียญเลยต่อเดือนบอกพ่อนี่ นี่เรา เอาเยอะ
พ่ออยากเอาเงินเยอะไหม
เอาเยอะสิลูกถ้าพ่อมีเยอะพ่อก็ดูแลเราได้ดูแลหนูได้ดูแลแม่ได้ดูแลปู่กับย่าได้เดี๋ยวให้พ่อหยิบให้ ให้พ่อเจอแต่คนดีคนที่ไม่ดีเราอย่ามาใกล้เรา
เริ่มหนักเลยนะ เริ่มหนักแล้วนะ โอ้ย
อย่าใกล้ศอกป๊าป๊าลูก
โน น้องน้ำจะมาอยู่ไกลๆสอบพ่อแล้ว
เออ เดี๋ยวได้ทุเรียนลูก เดี๋ยว
เอาไป
รอป๊าป๊าอืม
ครับ
หมดแล้วเหรอ
เจ็ดแล้ว ให้ดูให้ถ้าถ่ายรูปเสร็จให้น้องน้ำ
น้องน้ำหยิบไปลูก
เย็บเย็บเย็บเอ็ด
แบ่งลูกแบ่งครึ่ง
แล้ว
ข้างซ้ายพ่อข้างขวาอ่านกิน
ฮะ
ชนชน
เธอนะเอา
อร่อยไหม
อะไร
อ่า
อันนี้แหละ
กินดีๆลูกกินดีๆอร่อย
มาแล้ว
พอแล้วปะ